สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปตื่นตาตื่นใจนะคะ ไปชมต้นคริสต์มาสยักษ์นะคะนะคะว่ายิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ อยากเห็นสวยๆงามๆใช่แล้วใช่ไหมคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ไฟคริสต์มาสนะคะสำหรับปีนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ 2025 นะคะ จัดแบบเต็มทีมนะคะ ก็มาในแนวของอาร์ตทอยนะคะ สุดน่ารักนะคะ และก็มารับชมนะคะ ต้นคริสต์มาสยักษ์นะคะนะคะ เพื่อนๆจะรีบไปเช็คอินกันเลยทีเดียวนะคะ นะคะกับบรรยากาศแห่งเทศกาลและก็ความสุขนะคะ กับกิจกรรมนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ไฟนะคะประดับนะคะหลากสีนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่แรกๆเลยนะคะที่ทุกคนนะคะนึกถึงนะคะ จนกลายเป็นแลนด์มาร์คนั่นเองนะคะ ที่เที่ยวดูไฟคริสต์มาสสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็จะมีเหล่าผู้คนนะคะแวะเวียนมาถ่ายรูปนะคะ และก็แต่ละปีก็จะมีการอาจจะมีทีมนะคะจัดงานแตกต่างกันไปนะคะ เพื่อสร้างสีสันความสุขความสนุกและตื่นตาตื่นใจนะคะ ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ ค่ะก็ที่นี่นะคะมีไฮไลท์นะคะที่น่าสนใจนะคะเยอะเลยนะคะ ค่ะเรานะคะก็อาจจะมาฉลองความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็มา ดูชมนะคะบริเวณโดยรอบๆนะคะ นะคะมีสถานที่นะคะหลายจุดหลายโซนนะคะให้เราได้ดูชมนะคะ แล้วก็จัดตั้งแต่ วันนี้นะคะถึงวันที่ 5 มกรานะคะ 2568 นะคะณลานสแควร์นะคะ A นะคะด้าน A เนาะด้านหน้าของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะก็มีความพิเศษมากมายนะคะไม่แพ้ปีก่อนๆเลยนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะว้าวกันได้เลยนะคะเพราะว่า เพื่อนๆทุกคนนะคะจะได้เจอกับต้นคริสต์มาสยักษ์นะคะแล้วก็อาร์ตทอยนะคะ นะคะก็สูงที่สุดในเอเชียนะคะในตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะก็มา เซลฟี่นะคะก็ถ่ายรูปนะคะ หลายจุดหลายมุมนะคะ เพราะว่าได้จัดแต่งนะคะทั้งในและนอกศูนย์การค้านะคะ แล้วก็มีน้องตัวอาร์ตทอยนะคะกว่า50ตัวนะคะ แล้วก็ยังตระการตาไปด้วยไฟประดับนับล้านดวงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะก็ปีนี้จำลองบรรยากาศนะคะ สไตล์แบบประเทศอังกฤษนะคะหรือว่าลอนดอนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็ นะคะตื่นตาตื่นใจนะคะอ้ำแนะนำเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับเหล่านักสะสมอาร์ตทอยทั้งหลายนะคะ เราก็จะได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะคะพิเศษสำหรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะปีใหม่ ในปีนี้นะคะ นะคะก็อย่าลืมนะคะ Central world นะคะ ปีนี้ก็ขนเหล่าทัพอาร์ตทอยนะคะมาร่วมจอยกันเลยนะคะกับความเป็นพิเศษนะคะสำหรับปีนี้นะคะ อาร์ตทอยนะคะก็จะขนาด4เมตรนะคะสูงที่สุดในโลกนะคะ นะคะ โดยได้รับแรงบันดาลใจนะคะในการออกแบบนะคะจากน้องแอบิเกลนะคะลูกสาวแม่ชมพู่อารยานั่นเองนะคะ นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าความน่ารักของน้องแอบิเกลนะคะมีมากแค่ไหนนะคะ เราก็จะได้สัมผัสกับนะคะความสดใสนะคะออกมาเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานนี้นะคะ ค่ะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะคะก็จะมี วงดนตรีนะคะให้เราได้ชมแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะได้เพลินๆไปนะคะกับนะคะบรรยากาศโดยรอบๆนะคะตื่นตาตื่นใจนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะกับต้นคริสต์มาสยักษ์นั่นเองนะคะ มีร้านค้าร้านอาหารนะคะก็ให้เราได้ซื้อหรือว่านั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยในมุมต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้นคริสต์มาสนะคะต้นเล็กต้นใหญ่นะคะก็มีหลายขนาดนะคะแต่ที่ที่สุดนะคะของไฮไลท์ก็คือต้นคริสต์มาสยักษ์นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็จะพิเศษนะคะกว่าทุกๆปีนะคะเพราะว่า นะคะจัดอลังการมากๆนะคะ เพื่อนๆที่นะคะหาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ พักผ่อนนะคะแล้วก็ได้ ถ่ายรูปด้วยนะคะเซลฟี่ต่างๆนะคะ อ้ำก็แนะนำนะคะลองมาเที่ยวชมดูนะคะ หลายๆท่านก็มาเดินเที่ยวชมนะคะก็จะนะคะก็มาถ่ายรูปนะคะ อันนี้นะคะถ่ายรูปสวยๆงามๆนะคะ ชอบมุมไหนก็เลือกดูเลยนะคะ นะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะมาเที่ยวชมนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็จะมีหิมะนะคะ ทุก 40 นาทีนะคะ นะคะก็มาเที่ยวชมได้นะคะชมบรรยากาศนะคะตั้งแต่เวลา นะคะ1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้บรรยากาศหิมะตกนะคะ อีกหนึ่งบรรยากาศนะคะอ้ำก็แนะนำนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะ ปล่อยหิมะมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็มาหาประสบการณ์นะคะ ความน่ารักน่ารักสวยงามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวมาดูชมสำหรับคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับอ้ำด้วยนะคะ บรรยากาศหิมะนะคะสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆก็อย่าพลาดนะคะสำหรับปีนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้บายบายก่อนค่ะ